ก็ กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้พบกับช่องเรื่องเล่าชาวบ้านอีกเช่นเคยครับ วันนี้ทางช่องก็ได้พยายามนำค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ เรื่องพระประวัติเกจิอาจารย์ต่างๆและสิ่งที่ได้มานั่นก็คือ ผมได้ชีวิตประวัติของหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับผม อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็ตามด้วย หลวงพ่ออ้วนนะครับผมวัดหนองกระโดน จังหวัดนครสวรรค์เช่นกันนะครับผม เราจะย้อนรอยอดีต วันนี้ในอดีตนะครับผม รับชมรับฟังกันได้ครับ หลวงพ่อพวงครับเกิดเมื่อวันเสาร์เดือน10ปีวอก ตรงกับพ.ศ. 2415นะครับผม หลวงพ่อพวงเกิดที่บ้านฟากคลองตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เมื่อวัยเยาว์นะครับท่านได้ศึกษาเล่าเรียนที่วัดหนองกระโดน ซึ่งการเรียนนั้นมุ่งไปที่การเน้นนะครับท่านเน้นอ่านหนังสือภาษาไทยนะครับและหนังสือขอม และท่านก็ยังมีการชอบท่องบทสวดมนต์นะครับและต่อด้วย เรียนหนังสือกับพระในวัดนะครับตอนช่วงเย็นท่านจะไม่เหมือนกับ เด็กที่อื่นนะครับผม ที่จะไปวิ่งเล่นนะครับพอตกเย็นก็จะไปเรียนหนังสือก็สมัยนั้นท่านก็ถือว่าเป็นคนที่ศึกษาดีครับ เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับผม ท่านจึงลาออกจากวัดไปช่วย โยมทางพ่อแม่นะครับผมประกอบอาชีพจนครบอายุบวชนะครับก็คือ20ปีบริบูรณ์จึงเข้าอุปสมบทที่วัดมหาโพธิ์ใต้ตำบลมหาโพธิ์ใต้ อำเภอบรรพตพิสัย ปัจจุบันนี้ก็อำเภอนี้ครับ ขึ้นอยู่กับอำเภอเก้าเลี้ยว อยู่เก้าเลี้ยวนะครับผม โดยมีพระครูพิสิทธิ์สมถะคุณนะครับเป็นพระอุปชานะครับอยู่ในสมณเพศได้1 พรรษาที่วัดหนองกระโดนแล้วก็ลาสิกขานะครับ ก็หมายถึงว่าหลวงพ่อเนี่ย ตอนนั้นที่บวชอยู่ได้1 พรรษานะครับของสมณเพศได้ก็ได้ลาออกมานะครับผมสึกออกมาจากพระเนี่ยไปช่วยพ่อแม่นะครับทำไร่ไถนา คือที่คนนครสวรรค์นะครับก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือที่บ้านเนี่ยส่วนมากก็จะถ้าไม่ปลูกมันก็ทำไร่นะครับผมเพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อยู่อำเภอโกกพระผมเป็นคนนครสวรรค์นะครับผม ก็ที่บ้านก็จะเป็นทำนา ปลูกมันปลูกอ้อยก็ตามภาษาวิถีชาวบ้านครับ หลังจากที่ว่าหลวงพ่อพวงนะครับก็ได้ไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ไถนานะครับครองเพศฆราวาสได้อยู่สักพักหนึ่งนะครับก็เริ่มเกิดการเบื่อหน่าย ในการที่ว่า เป็นฆราวาสนะครับก็คือเหมือนท่านเบื่อครับ ท่านจึงตัดสินใจนะครับจึงกลับมาอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งเมื่ออายุ 23 ปีบริบูรณ์ ตรงกับพ.ศ. 2438 ที่วัดมหาโพธิ์ใต้นะครับโดยมีพระครูพิสิทธิ์ สมถคุณนะครับวงเล็บนะครับก็คือหลวงพ่อเฮงนั่นแหละหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้นะครับผมเป็นพระอุปชา พอท่านบวชเสร็จกับหลวงพ่อเฮงเนี่ยท่านก็ขอกลับไปอยู่ที่วัดหนองกระโดนตามเดิมนะครับ และในการอุปสมบทครั้งนี้นะครับผมหลวงพ่อพวงเนี่ยได้ตั้งปณิธานว่า จะดำรงสมณเพศตลอดไปก็คือท่านอยากจะบวชเป็นพระไปจวบ สิ้นชีวิตอายุขัยของท่าน ท่านจึงตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยนะครับจากพระประหลัดเคลือบเจ้าวาดวัดหนองกระโดน การปฏิบัติตามวิสัยของหลวงพ่อพวงนั้นก็จะเดินออกบิณฑบาต เป็นกิจวัตรประจำวันในทุกๆเช้านะครับผมมีการทำวัดเช้าทำวัดเย็น ไม่มีขาดครับไม่มีขาดตกบกพร่องในเรื่องของ เป็นพระสงฆ์นะครับผมท่านก็ทำตามหน้าที่ตลอด ส่วนเวลากลางคืนเนี่ยท่านจะนั่งเจริญกรรมฐานจนดึกทุกคืนครับ จริยวัตรของท่านเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธายิ่งนักนะครับผม ยึดมั่นในสัจธรรมที่ว่า ยัตถาวาที ตถากาลี นั่นก็คือหมายถึงนะครับผม คนตรงพูดอย่างไรทำอย่างนั้น จนมีคำพูดว่าหลวงพ่อพวงน่ะ เป็นพระจริงๆครับผมก็คือท่าน พูดอะไรแล้วก็ทำตามที่ท่านพูดนะครับผมก็ถือว่าเป็น รักษาสัจจะ ต่อมานะครับผมในช่วงปี 2450 นะครับผม หลวงพ่อพวงเนี่ยท่านได้รับตำแหน่งให้เป็นเจ้าวาดวัดหนองกระโดนนะครับ เมื่อท่านมีพรรษา 12 พรรษา เนื่องจากพระประหลัดเคลือบนะครับเจ้าอาวาสท่านเดิมเนี่ย ตอนนั้นก็มีประชาชนนะครับได้อาราธนา ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดหัวเมืองครับผมสมัยนี้วัดหัวเมืองนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นชื่อ วัดนครสวรรค์นะครับผมก็อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ และต่อมานะครับปี 2468 เมื่อตำบลลาดยาวนะครับผมได้มีการยกระดับยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอลาดยาว ในขณะนั้น ท่านเนี่ย ก็ยังเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดหนองกระโดนอยู่นะครับ แล้วก็ ทางที่ ตำแหน่งของวัดลาดยาวเนี่ย วัดลาดยาวนะครับผม ก็ได้เกิดว่างลงครับผม ก็มีท่าน ขุนนิพัฒน์ประสาทนะครับนายอำเภอลาดยาว ขุนราชบริบาลนะครับพ่อค้าประชาชน จึงได้จัดขบวนไปรับหลวงพ่อพวงที่วัดหนองกระโดนนะครับเพื่ออยากให้ท่านไปดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดลาดยาวและเจ้าคณะแขวงลาดยาวนะครับ ในปีพ.ศ. 2473 และหลวงพ่อพวงตอนนั้นก็ได้รับ พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะอำเภอตรีชื่อพระครูนิวิธรรมสารครับ และเป็นพระอุปชา ในเขตแขวงลาดยาวเมื่อมีอายุ58 ปีพรรษาที่35ครับผม ก็เป็นข้อมูลนะครับผม ก่อนที่ท่านจะผ่านอะไรมาเนี่ยก็ ถือว่าท่านผ่านมาเยอะนะ หลังจากนั้นนะครับหลวงพ่อพวงเนี่ยมีความรู้ด้านการ พูดง่ายว่าท่านเคยเป็นช่าง ท่านได้ผ่านการมีฝีมือเป็นช่างเป็นอย่างดีนะครับ โดยได้ ช่วยเหลือพระประหลัดเคลือบสร้างศาลาวัดหัวเมือง ก็คือวัดนครสวรรค์นะครับสร้างจนแล้วเสร็จ ต่อมาปีพ.ศ. 2459 ได้เป็นผู้นำการสร้างศาลาวัดหนองยาวอำเภอหนองยาวนะครับผม และปีพ.ศ. 2467 ได้บูรณะวัดหนองกระโดนนะครับโดยสร้างศาลาการเปลี่ยนขึ้นมาใหม่นะครับผม และก็ยังมีนะครับปีพ.ศ. 2468 ได้เป็นกำลังสำคัญนะครับผมสร้างศาลาการเปลี่ยนให้แก่วัดก้าวเลี้ยวนะครับผมวัดก้าวเลี้ยว และก็ปี 2469 ได้สร้างศาลาการเปลี่ยนให้แก่วัดทับชุมพล และไปช่วยสร้างวัดหนองโลงตำบลหนองกรดอำเภอปากน้ำโพนะครับโอ้โหแสดงว่าท่านเนี่ยเป็นพระนักสร้างจริงๆครับผมสร้างมาหลายอย่างหลายที่ สุดยอดครับถือว่าเป็นพระที่น่าเลื่อมใสอีกหนึ่งองค์นะครับผม นอกจากนี้นะครับผม หลวงพ่อพวงเนี่ย ยังได้ไปช่วยหลวงพ่อขันสร้างวัดลาดยาวอีกอำเภอลาดยาวนะครับในปีพ.ศ. 2470 ได้ก่อสร้างมณฑปที่วัดหนองกระโดนนะครับเพื่อประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองและก่อสร้าง ศาลาวัดเนินขี้เหล็ก และวัดบ้านไร่นะครับในปีพ.ศ. 2471 หลวงพ่อพวงเนี่ยได้เริ่มก่อสร้างวัดเขาสมุกอีกโดยสร้างศาลาการเปลี่ยนโรงน้ำร้อนกุฏิอีก4หลังหอฉันศาลา9หลังสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองไว้บนยอดเขาสมุก และสร้างมณฑปครอบไว้นะครับ ในการก่อสร้างเนี่ยใช้เวลา 5 ปีแล้วเสร็จนะครับผม เมื่อปีพ.ศ. 2475 เนี่ยมีเนื้อที่ดินทั้งหมดเนี่ย30 ไร่เศษ ก็ ถือว่าโอ้โหท่านเป็นนักสร้างนักปฏิบัติหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนเนี่ยเหรียญเขาเนี่ยถือว่าราคา ในเซียนบรรดาเซียนพระนะครับเหรียญเนี่ยเป็นหลักล้านนะครับผม สมัยนี้แล้วของแท้ก็ผมว่าหายากนะครับผม แล้วชีวิตประวัติท่านนะครับผมก็เป็นที่น่าเศร้า ตามประวัติข้อมูลที่ผมหามาปฏิปต่อได้นะครับผม เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2476 หลวงพ่อพวงเนี่ย ท่านได้เกิด มรณภาพด้วยอาการสงบนะครับผม ในเวลา 17:15 น.ณ หอสวดมนต์วัดหนองกระโดนนะครับท่านจากไปโดยแบบสงบนะครับไม่มีอาการเจ็บป่วยไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น ในข้อมูลเนี่ยไม่มีบอกอะไรรายละเอียดอะไรมากนะครับผม แล้วก็รวมสิริอายุของท่านเนี่ย ก็ 61 ปีนะครับอายุกับพรรษาอีก38 พรรษา หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อหลวงพ่อพวงเสียเนี่ย ท่านได้มรณภาพ ไปแล้วครับ ก็ได้มีการนำ รูปปั้นรูปเหมือนหลวงพ่อพวงนะครับนำไปไว้ที่วัดหนองกระโดน นำไปไว้ที่วัดลาดยาวนำไปวัดที่วัดเขาสมุกนะครับ วัดหนองยาวและวัดศรีสุธรรมารามนะครับผมก็คือวัดที่หลวงพ่อเนี่ยเคยไปสร้าง สิ่ง ก่อสร้างทุกอย่างครับที่อยู่ตามวัดที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับผมถือว่าท่านก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้เยอะนะครับ ส่วนเหรียญของท่านเนี่ยที่ว่าดังๆนะครับผมจะเป็นเหรียญรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็เป็นวัตถุมงคลที่ว่าถือว่าดีอ่ะแล้วก็เขาว่าท่านเนี่ยสายเหนียวด้วยครับผม วัตถุมงคลท่านนะครับได้สร้างเอาไว้คือเหรียญรุ่นแรกปี 2470 สร้างขึ้นเพื่อมอบให้แก่ผู้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์สร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดง หูในตัวนะครับห่วงเชื่อม เหรียญรุ่นนี้นะนับเป็นเหรียญหลักอีกหนึ่งเหรียญนะครับของจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่เซียนพระ ทั่วประเทศไทยตามหานะครับอยากเก็บสะสมนะครับ หลังจากมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมแล้วเนี่ยหลวงพ่อพวงก็ถือว่า เป็น พระเครื่องที่ยอดนิยมอีกนะครับผม แล้วก็จะต่อด้วยเลยนะครับผมเป็นประวัติของหลวงพ่ออ้วนนะครับที่รับช่วงต่อเป็นเจ้าวาดของวัดหนองกระโดนนะครับผม ชื่อของหลวงพ่ออ้วนเนี่ยก็คือพระครูนิมิตนะครับ วิสุทธิคุณนะครับหรือหลวงพ่ออ้วนวัดหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่ออ้วน เดิมชื่อวิสุทธิ์บุญน้อยนะครับผมเกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2487 ณ บ้านหนองกระโดนตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม แล้วก็โดยตามประวัตินะครับในนี้ก็ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรมากนะครับ มันจะไม่มีช่วงวัยเด็กนะครับก็คือผมจะหาข้อมูลมาปฏิปต่อได้ประมาณที่ว่าเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมเนี่ยปี 2508 ท่านมีอายุครบที่ 20 ปีบริบูรณ์นะครับได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทที่วัดหนองกระโดนนะครับโดยมีพระ ธรรมคุณาภรณ์นะครับเป็นอุปัชฌาย์ เมื่อท่านได้บวชแล้วได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัด วังสวัสดีนะครับผมเป็นเวลานานถึง5 พรรษานะครับ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ท่านได้ศึกษาเรื่อง สมถกรรมมัฏฐานนะครับผมและวิปัสสนานะครับ จากอาจารย์อุทันนะครับผมซึ่งเป็นชาวพม่านะครับผมพระอาจารย์ก็ของท่านก็เป็นชาวพม่านะ นอกจากนี้ยังได้ศึกษาพระเวทวิชาอาคมจากหลวงพ่อลุ่ง วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์ ที่สำคัญท่านก็ยังศึกษาพระเวททางการรักษาโรคด้วยสมุนไพรจากตำราของหลวงพ่อพวง ก็คือหลวงพ่อพวงองค์ที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ครับผม อดีตเจ้าวาดวัดหนองกระโดนนะครับจากการศึกษาหาความรู้ในทาง ธรรมและทางปฏิบัติเหล่านี้นะครับท่านได้นำมาใช้ปัดเป่าความทุกข์ยากให้กับญาติโยม ผู้ที่ป่วยเจ็บไข้นะครับที่มาหานะครับท่านก็ได้พยายามสดับทุกข์ให้นะครับและคลายทุกข์ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านใช้ความรู้ในสมัยโบราณมารักษากระดูกเช่นแขนหักขาหัก กระดูกร่างกายส่วนต่างๆให้หายได้ และท่านยังรักษาในเรื่องของผู้ที่ถูกคุณไสยด้วยเพราะสมัยก่อนเนี่ย ทั่วประเทศแหละก็จะมีการใช้พวกคุณไสยนะครับมนต์ดำอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นความเชื่อประมาณนั้น แต่สมัยนี้ก็อาจมีอยู่แต่มันก็น้อยนะครับผมก็ยัง ไม่เคยเห็นเจอกับตัวนะครับผม และหลังจากนั้นหลวงพ่ออ้วนท่านก็ได้รับ ทำงานรับใช้นะครับใช้พระพุทธศาสนานะครับและปรับปรุงบูรณะวัดมาโดยตลอด จวบจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2514 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ และหลังจากนั้นต่อมาก็ปี 2516 ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลหนึ่งนะครับผม แล้วก็ยาวต่อมานะครับจนมาถึงพ.ศ. 2521 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็จวบมาถึงปี 2530 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรี เป็นพระครูนิมิต วิสุทธิคุณนะครับผม ก็ คร่าวๆนะครับ ประวัติของท่าน ก็มีประมาณนี้นะครับผม เท่าที่ผมก็ หาเอาอ่านมาให้ฟังนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ฟังกันเพลินๆครับ จะได้รู้ประวัติคร่าวๆนะครับ ในพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทยว่าดังเดิมกว่าเขาจะมาเป็นเกจิเนี่ย เขามีอะไรผ่านอะไรมาบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอกราบขอบพระคุณมากครับ ที่ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมกันนะครับ ผมขอบคุณมากครับ